วันนี้พี่โอพามาเที่ยวเห็นนะพี่โอขับรถนะ พี่โอหันหน้าหน่อยดิ ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี อันนี้จะเป็นสาลีหิมะ เอากี่อันพี่โอ เอา2 ลูก ขอถุงหน่อยดิ แล้วก็มีองุ่นด้วย เอาแบบไหนดีอะ มีมะม่วงด้วย พ่อบ้านเราก็เลือกองุ่นให้ ไหนว่าลูกอะไร มาดูกันเยอะแยะเลย นี่ ตกอยู่ที่139 บาทนะคะลูกแพรนะคะ เพิ่งเคยเห็น ทานไม่เป็นค่ะ แต่ได้ถ่ายรูปตึ้งหนึ่ง อันนี้เบนโตะชอบ69 บาทบลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ เบนโตะชอบ แต่ไม่ได้ไปกรุงเทพซื้อไม่ได้ ลูกแพรนะคะลูกแพรเรสลูกแพรเรสนะคะ อันนี้กินไม่เป็นนะคะแต่เอามาถ่ายคลิปให้ เดี๋ยวนี้แอปเปิลเขาทำแบบนี้เหรอ อันนี้ก็มีมินิแอปเปิลด้วย ลูกกระต้อยหนึ่ง นี่ก็ลูกใหญ่
ต้นหอมค่อยไปซื้อในนั้นบ้านมีผัก 300 400
นี่วันอาทิตย์เราก็มาเติมแก๊สกันจ้า